สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 5-16 กุมภาพันธ์นะครับ ของชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นี่จะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีตุลทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อนหรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีตุลท่านใดที่มีการเลิกรากับคนรักไป ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยหลุดออกจากกันแล้วเนาะคุณกลายเป็นคนโสดแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยที่มีการเลิกรากับคนรักไป แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดนะครับ ก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีตุลนะครับ ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกไม่เอาแล้วไอ้ความสัมพันธ์แบบนี้ขอเดินออกมาดีกว่าไม่อยากไปสนใจไม่อยากอะไรแล้ว แล้วชาวราศีตุลหลายๆท่านก็ไปเริ่มต้นใหม่ๆได้ไปเริ่มต้นกับคนใหม่ไปเริ่มต้นกับงาน ไปเริ่มต้นกับคนใหม่หรือไปสนใจเรื่องการงานการเงินแทนนะครับเพราะคุณรู้สึกว่ามันมีความสุขมากกว่ากับจุดที่ยืนอยู่นะแต่ในอดีตเนี่ยเขาเองก็ยังไม่ได้หลุดจากคุณหรอกเขาเองก็พยายามมาวนๆเฉียวโฉบเฉี่ยวกับคุณอยู่แต่คุณรู้สึกว่าไม่เอาไม่ค่อยอยากยุ่งแล้วนะเพราะเขาทำกับคุณมาหลายประเด็นแล้วหลายเรื่องแล้วนะครับนะ แล้วช่วงปัจจุบันเนาะนะฮะ ช่วงปัจจุบันเนี่ย4 กุมภาพันธ์เป็นยังไงบ้างช่วงปัจจุบัน4 กุมภาพันธ์คุณเองอ่ะเหมือนไม่อยากไปสนใจไม่อยากไปข้องเกี่ยวแล้วเขาเองก็มีความเสียใจกับคุณเกิดขึ้นเพราะว่าเขาเองพยายามพูดคุยพยายามติดต่อพยายามสื่อสารกับคุณทางใดทางหนึ่งไปหาคุณไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์โพสต์เพลงถึงส่งสติกเกอร์หรือพยายามไปพูดคุยแต่คุณนิ่งเฉยอ่ะมันทำให้เขาค่อนข้างแบบว่าเสียใจแต่เขาเองก็ไม่ยอมแพ้นะเพราะเขาเองก็ยังอยากให้คุณกลับเข้ามา สานสัมพันธ์กับเขาอยู่นะครับนะเขายังมองว่าคุณก็ยังน่าจะยังเหลือเยื่อใยนะก็พยายามต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองอะถึงยังมีเรื่องราวในใจเรื่องราวของเขาอยู่บ้างแต่คุณเองก็ไม่ค่อยอยากไปสนใจอยากวุ่นวายแล้วเพราะคุณอยากเดินหน้าเสียมากกว่าเพราะคุณรู้สึกว่าถ้าอยู่กับเขาไปก็มีแต่เรื่องเขาเองก็ยังเป็น เหมือนเดิมอยู่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรฉะนั้นคุณรู้สึกอยากเดินหน้าไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมากกว่ากับเขาก็ไม่ได้เกลียดนะเป็นเพื่อนได้เป็นเพื่อนเป็นฝูงได้อะไรเงี้ยแต่เพียงแต่ว่าไม่อยากกลับไปสานสัมพันธ์เท่าไรนักนะครับ แล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็ยังลืมเรื่องราวเก่าๆระหว่างคุณกับเขาไม่ได้ฉะนั้นเขาเลยตัดสินใจว่าอยากพยายามนะให้คุณกลับมาเหมือนเดิมอยู่ฉะนั้นตรงนี้เขาเองจะดูทีท่าคุณว่าคุณจะทำยังไงกับเขาต่อไปแล้วก็เขาจะหาเกมแก้จะหาวิธีแก้เพื่อให้คุณคลายใจกับเขาคลายใจแล้วก็ให้อภัยเขานะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เอามาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่5ถึง10กุมภาพันธ์ส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่11ถึง16กุมภาพันธ์นะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศี ตุลบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดู5ถึง10กุมภาพันธ์ก่อนเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย5ถึง10กุมภาพันธ์ช่วงนี้ชาวตุลจะค่อนข้างนิ่งๆไปซึ่งทำเพราะคุณไปสนใจเรื่องการงานการเงินของคุณซะมากกว่ามันทำให้เขาช่วงนี้ ประกอบกับเขาเองก็มีเรื่องที่ต้องคิดต้องทำอะไรเยอะแยะเหมือนกันเขาก็จะนิ่งไปเหมือนกันต่างฝ่ายต่างนิ่งมากๆในช่วงนี้แล้วช่วงนี้เขาเองจะกลับมาคิดทบทวนว่า ควรจะพยายามต่อในความสัมพันธ์นี้ดีไหมหรือควรจะหยุดแล้วยอมแพ้ดีนะครับแต่เขาก็ แค่คิดแป๊บเดียวแหละ <laughs> พอคิดสักครู่หนึ่งก็ไม่เอาดีกว่า พยายามต่อลุยต่อ นะเดินหน้าต่อนะยังไม่พร้อมเสียคุณไปนะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่11ถึง16กุมภาพันธ์ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง11ถึง16กุมภาพันธ์ในเมื่อเขาตัดสินใจได้แล้วว่าเขาจะเดินหน้าต่อเขาเองก็จะพยายามกลับมาพูดคุยวุ่นวายกับคุณทางในเกิดขึ้นบางท่านบางคนมากดไลค์กดแชร์โพสต์เพลงถึงส่งสติกเกอร์ หรือบางท่านบางคนเจอเขามาพูดคุยหยอดความหวานๆเลยด้วยซ้ำนะครับทางใดทางหนึ่งแต่ว่าไม่ว่าทำอะไรเกิดขึ้นคุณก็จะนิ่งๆนะไม่ค่อยมี reaction อะไรเท่าไหร่มันทำให้เขาก็รู้สึกค่อนข้างผิดหวังไปเหมือนกันนะครับนะแต่เขาเองยอมแพ้ไหมก็ไม่ยอมแพ้หรอกเขารู้ว่าคุณจะต้องปฏิเสธเขาแต่เขาก็ยังอยากสู้อยู่นะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีตุลไว้แค่นี้นะครับชาวราศีตุลท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ